โยม โยม สิ่งที่โยมเห็นนี้ ช่วยโยมได้ ช่วยโยมได้แน่นอน ขอให้โยมตั้งจิตแน่วแน่ด้วยความศรัทธา
นี่กี่ปีไม่ทราบนับกันเอาเองเด้อ หลวงตาได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสก็เลยได้ทำพิธีแห่ป้ายมหาเวสสันดรชาดก 13 กัณฑ์ สนุกสนานร่าเริงบันเทิงใจมีความสุขไม่มีสุราเมรัยมาเกี่ยวข้องเด้อ งานนี้งานบุญล้วนๆ พิธีแห่ผ้ามหาเวสสันดรชาดก 13 กัณฑ์ บ้านหนองแหนหมู่ที่ 2 ตำบลแวงดง อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคามเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ตั้งบ้านมาปี 2474 จนถึงปัจจุบันวันนี้กี่ปีไม่ทราบนับกันเอาเองเด้อ หลวงตาได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสก็เลยได้ทำพิธีแห่ป้ายมหาเวสสันดรชาดก 13 กัณฑ์ สนุกสนานร่าเริงบันเทิงใจมีความสุขไม่มีสุราเมรัยมาเกี่ยวข้องเด้อ งานนี้งานบุญล้วนๆ
ตั้งนะโมสามจบ ระลึกนึกถึงน้อมกาย วาจาใจ บูชา องค์พระพุทธเจ้าแล้ว ความสำเร็จโดยปาฏิหาริย์ โดยชื่นใจ ประทับใจโยมนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอน โยมจำไว้นะ โยมตั้งใจด้วยความศรัทธา สิ่งที่โยมเห็นนี้ จะช่วยโยมได้แน่นอน ได้แน่นอน